สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันหนึ่ง อี พี นะคะพี่จาก อี พี นี้นะคะพี่ขออนุญาตเนาะไม่มีพระโปรโมชั่นนะคะพี่ค่ะมีแต่พระองค์ละ เจ็ดร้อยขึ้นไปนะจ๊ะพี่เผื่อพี่ท่านใดชมชอบแล้วสามารถสอบถามได้นะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเพิ่มเพื่อนค่ะพี่ค่ะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า ไอ ดี ไลน์ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ค่ะเก้าสิบแปดนะคะพี่ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่มาชมชิ้นแรกก่อนเลยนะจ๊ะพี่จ๋าชิ้นแรกนะคะพี่เป็นเหรียญ เหรียญฉลุเก่าแบบนี้จ้ะพี่ หลวงพ่อโสธรนะพี่นะนี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ เหลือเท่านี้เลยเป็นของเก่านะพี่นะอ่าของเก่าได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่เหรียญนี้นะคะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะตามด้วยเหรียญที่สองนะจ๊ะพี่ เป็นนี่จ้ะเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะพี่นี่ กรมหลวงเนาะเหรียญกรมหลวงข้าวหลามตัดนะคะพี่เก่าเดิมแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะ จ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะเจ็ดร้อยบาทจ้าตามด้วยเหรียญนี้จ้ะพี่จ๋านี่เหรียญนี้เก่ามากเลยนะคะพี่หลวง นี่ค่ะพระครูทองนะคะพี่ขาพระครูทองสุขนะคะพี่หลวงพ่อทองสุขนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ มีพ่อข้างข้างหลังด้วยนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญเก่านะคะพี่เหรียญหายากนะเหรียญแบบนี้นะห่วงเชื่อมด้วยนะจ๊ะพี่เดี๋ยวจะ เหรียญนี้นะจ๊ะพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้ะพี่ วัวธนูนะจ๊ะพี่หลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขา นี่เป็นของหายากนะคะพี่นี่ วัวธนูนะคะพี่ แตกลักแบบนี้ลักแตกแบบนี้เลยจ้ะพี่หางม้วนแบบนี้นะจ๊ะพี่หางม้วนเนาะสวยงามค่ะพี่หาเป็นของเก่านะได้มาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่จ้าเจ็ดร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะเครื่องรางของมงคลนะคะพี่ของทนสิทธิ์นะพี่เนาะต่อมานะคะพี่นี่เป็นปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะพี่ เล็กๆจิ๋วๆแบบนี้จ้ะพี่นะนี่ของเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทค่าจะส่งไปทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่จ้า ต่อมานะคะพี่ชมนี่จ้ะหนุมานจ้ะพี่หนุมานเนาะ หนุมาน หลวงปู่ฝุ่นนะพี่นะนี่จับหลักเนาะ เก่าเดิมแบบนี้มีรอยจานด้วยค่ะพี่รอยจานอักขระพี่เห็นไหมนี่มีรอยจานนะคะพี่เลี่ยมมาพร้อมขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้าพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่ พระพรหมนะคะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่เป็นของหลวงปู่ดูนะพี่น้องวัดสแกนี่พี่ชมดูได้เลยนะจ๊ะพี่ ข้างหลังมียันแบบนี้นะจ๊ะเป็นของเก่าเลี่ยมมาเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า จ้าพี่แล้วก็นี่จ้ะพี่ หลวงปู่นาคจ้ะพี่วัดห้วยจระเข้นะพี่นะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่รอยจานอักขระชัดเจนเลยใต้ฐานก็มีรอยจานแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้านะคะพี่ขาค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้าเจ็ดร้อยบาทหลวงพ่อเงินนะคะพี่หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะพี่นะกระไหลทองนะพี่นะนี่เก่าเดิมเลยจ้ะพี่ได้มาแบบนี้เลยอุดกิ่งนะจ๊ะพี่อุดกิ่งนะมีเสียงกิ่งนะคะพี่มีโค้ดตอกนะคะพี่เป็นปีหนึ่งห้านะนี่จ้ะแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่หนึ่งห้านะจ๊ะจ้ะพี่นี่มือนับแบงค์มือนับแบงค์นะจ๊ะพี่จ้ะอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะต่อมานะคะพี่เป็นยกชุดจ้ะยกชุดนะจ๊ะพี่ยกชุดนะจ๊ะนี่ปลาตะเพียนนะจ๊ะพี่เป็นสีออกเงินเงินแบบนี้หลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่เขามีคำเขียนบอกว่าเป็นของหลวงพ่อจงนะคะพี่ตุ้งติ้งปลาตะเพียนนะคะพี่วัดหน้าต่างนอกเนาะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะนี่จ้ะเจ็ดร้อยบาทจ้านะจ๊ะพี่จ้าพระโปรโมชั่นนะจ๊ะพี่องค์ละเจ็ดร้อยนะจ๊ะพี่หมดลงแล้วนะต่อมามาชมองค์ละเก้าร้อยไปนะจ๊ะพี่เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนเลยจ้ะพี่ชิ้นนี้ก่อนเลยหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่ชมไม่ชอบก่อนแล้วค่อยทักนะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่องค์ที่หนึ่งนะมีถึงสามองค์ด้วยกันพี่ดูให้ดีๆนะนี่องค์ที่หนึ่งนะหลวงพ่อเดิมองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่องค์ที่หนึ่งจ้าองค์ที่สองจ้ะพี่องค์ที่สองนะนี่จ้าสังกติมีรอยจานนะจ๊ะพี่นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะด้านข้างนะด้านหลังนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่มีรอยจานอักขระชัดเจนเลยนะจ๊ะพี่จัดว่าสวยมากองค์ที่สองนะจ๊ะพี่จ้ะเก้าร้อยบาทเท่านั้นจ้าต่อมานะจ๊ะพี่นี่จ้ะนี่จ้ะพี่นี่สิงนะจ๊ะพี่มาพร้อมสายสิญจน์แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นะจ๊ะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะชุดนี้เก้าร้อยบาทจ้านี่จ้ะเสือจ้ะพี่เขี้ยวเสือจ้ะพี่นี่ขี่บนหัวแบบนี้นะจ๊ะมีสองตัวนะจ๊ะพี่เป็นปลายเขี้ยวเสือเนาะนี่หัวทะลุจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยแล้วดูอีกทีนะนี่จ้ะมีรอยมีรอยร่องตรงนี้จ้ะพี่นี่เป็นของเก่านะพี่นะได้มาเดิมๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะเก้าร้อยบาทจ้าต่อมานะคะพี่นี่จ้ะ สิงห์สามขวัญนะจ๊ะพี่เลี่ยมแดงนะพี่นะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเลี่ยมสีแดงๆนะพี่นะเก้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะเก้าร้อยบาท จ้าพี่แล้วก็นี่จ้ะเป็นอาจารย์เฮงไพวันนะจ๊ะพี่งาแกะสิงห์นะพี่นะนี่อาจารย์เฮงไพวันนะ ใส่กรอบวินเทจมาแบบนี้เลยกรอบทองจิวเวลรี่จ้ะพี่พูดผิดเนาะอาจารย์เฮงไพวันนะเก้าร้อยบาทจ้าตัวไม่ใหญ่มากนะจ๊ะเก้าร้อยบาทมีสองตัวจ้ะพี่นี่ตัวนี้ก็เก้าร้อยเช่นกันนะจ๊ะพี่สามารถซื้อจับคู่ได้ลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะจ้ะเก้าร้อยบาทจ้ะเป็นสิงห์นะจ๊ะพี่อาจารย์เฮงไพวันนะเก้าร้อยบาทจ้า จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่ จะมาที่ชิ้นใหญ่หน่อยนะจ๊ะพี่อ่ะและบางไผ่ก่อน ปิดตาและบางไผ่นะจ๊ะพี่ พิมพ์หมวกแก๊ปนะพี่เนาะเก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามมากเลยนะคะ มีเฟี้ยนนี่จ้ะ เก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ๊ะสำหรับ และบางไผ่เก้าร้อยบาทจ้า แต่พี่จ๋า มามาชมนี่จ้ะพี่ เบี้ยแก้นะจ๊ะพี่เบี้ยแก้นะเนื้อเป็นสีดำแบบนี้เลยเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า ดำๆเก่าเดิมๆแบบนี้เลยเก้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่ไปทางบวกเพิ่มห้าสิบนะจ๊ะ จ้ะพี่ นี่จ้ะ ต่อไปนะจ๊ะ จะไปที่นี่จ้ะ คชสิงห์พี่ ตัวใหญ่หน่อยนะจ๊ะพี่นี่ข้างหลังมีรอยจานอาจารย์เฮงไพวันนะคะพี่คชสิงห์นะเป็นงาแกะคชสิงห์นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้า นะคะพี่ต่อมานะคะชมนี่จ้ะ นี่จ้ะพี่ พระกิ่งนะคะพี่ พระกิ่งนะมีเสียงกิ่งดังกังวานเลยนะจ๊ะพี่เป็นของเก่าเลยนะจ๊ะพี่ได้มาเดิมๆแบบนี้เลย หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อมานะคะพี่เป็นนี่จ้า พระราชการนะคะพี่นี่ราชการนะพี่เนาะ เนื้อเดียวกันเลยนะจ๊ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นก้นถ้วยแบบนี้นะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะจ๊ะพระราชการนะคะพี่ต่อมานะคะพี่เบี้ยแก้ค่ะ หลงรักถักเชือกแบบนี้ข้างในเป็นหอยมุกนะพี่นะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่ จ้ะพี่จ๋าลูกนี้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันจ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะสามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะคะพี่ขาจ้าต่อมานะคะพี่นี่ เป็นพักกิ่งนะคะพี่ นี่จ้ะ ต่อโค้ดเลขสามนะคะพี่เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ต่อโค้ดเป็นเลขสามนะพี่เนาะนี่ ก้นทองคำนะคะพี่ต่อโค้ดเลขสามหลวงปู่ทิมนะตรงนี้ก็มีโค้ดบอกนะจ๊ะพี่องค์นี้นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะพี่จ๋าหนึ่งพันห้าร้อยนะ องค์ที่สองนะคะพี่ เป็นหลวงปู่ทิมเหมือนกันจ้ะพี่จ๋านี่กิ่ง พระกิ่งชินบัญชรนะจ๊ะพี่ นี่อันนี้มีโค้ดเป็น number สิบสองนะจ๊ะพี่ number เป็นเลขสิบสองนะจ๊ะพี่ก้นทองคำนะคะพี่ มีเสียงกิ่งนะคะพี่หามีเสียงกิ่งดังกังวานเลย หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันจ้าพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย ต่อมานะคะพี่ เป็นหนุมานจ้ะพี่ หนุมานหลวงปู่ทิมนะคะพี่ก้นอุดผงทองคำแบบนี้นะคะพี่นี่แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันจ้าพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกัน ต่อมานะคะพี่เป็นตะกรุดจ้ะพี่ ตะกรุดนี้นะไม่ทราบที่นะคะพี่ ได้มาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะลดได้นิดหน่อยนะคะพี่ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองนี่จ้ะ ชิ้นที่สองตรงนี้จะมีห่วงนะพี่นะห่วงจับเชือกนี่จ้ะเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ชิ้นที่สองนะ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันจ้ะพี่ ต่อมานะจ๊ะพี่เป็นชิ้นที่สามนะหลวงพ่อตโนดหลวงพ่อทองสุขพี่พูดผิด วัดตโนดหลวงนะพี่นะนี่ข้างในมีม้วนๆแบบนี้เป็นพอกข้างนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันค่ะพี่หลักเดิมๆแต่เก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย จ้าแต่พี่จ๋าต่อมานะจ๊ะพี่ มาชมนี่จ้ะ เขาเรียกอะไรนะไม่ทราบเลยเหมือนลูกอมอ่ะพี่ นะ ไม่ทราบที่เลยเก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ชิ้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย นะจ้ะพี่จ๋า นี่ต่อมานะคะพี่ นี่ค่ะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่จ้ะเลี่ยมเงินแบบนี้นะจ๊ะพี่ อันปากกานะคะพี่เลี่ยมเงินนะใต้ฐานเป็นแบบนี้ จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อยนะจ๊ะพี่องค์นี้ หนึ่งพันสองร้อย นะต่อมาเจ้าสัวหลวงปู่บุญจ้ะพี่เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะเหรียญเจ้าสัวนะพี่นะนี่ ให้พี่ชมชัดๆเก่าเดิมๆแบบนี้เลยเลี่ยมเงินมานะจ๊ะพี่ข้างบนมีรอยจานตรงนี้นะจ๊ะพี่อักขระชัดเจนเลยอันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็นี่จ้ะใบเสมาพระพุทธชินราชจ้ะพี่จ๋าเลี่ยมเงินมาขึ้นคอได้เลยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย เช่นกันจ้ะพี่จ๋านี่ หนึ่งพันแปดร้อย เช่นกันนะจ้ะพี่ตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ ไม่ทราบที่เลยค่ะพี่ จับกระเช้าเงินมาแบบนี้ นะคะพี่ พี่ท่านใดทราบนะชัยวัฒน์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่ หนึ่งพันแปดร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่สามารถลดได้นิดหน่อย หนึ่งพันแปดร้อย นะคะพี่ขาจ้าต่อมานะคะพี่นี่จ้ะเป็นราหูอมจันทร์นะจ๊ะพี่ราหูอมจันทร์นะจ๊ะแกะจากลาแกะจากงาจ้ะพูดผิดจ้ะพี่เป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่จ้ะพี่งาแกะเป็นราหูอมจันทร์นะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่จ๋า หนึ่งพันห้าร้อย จ้ะ ชิ้นนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่จ้ะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า คชสิงห์อาจารย์เฮงไพวันนะจ๊ะพี่นี่มีเลี่ยมมาแบบนี้เลยเลี่ยมเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ตัวโตๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ ขึ้นคอได้เลยนะพี่นะเป็นงานะพี่ประกันงาเลยชิ้นนี้นะจ๊ะพี่ สองพันห้าร้อย จ้ะพี่ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะพี่จ๋า ต่อมานะคะพี่พี่มาชมพระเลี่ยมเงินอีกชุดหนึ่งเนาะจะมี หูยานลพบุรีจ้ะพี่ พระหูยานลพบุรีสนิมแดงนะพี่นะเลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นี่สวยงามจะเป็นสนิมแดงนะพี่นะนี่ หูยานลพบุรีนะพี่นะสนิมแดงจ้ะ สองพันสองร้อย จ้ะองค์นี้ สองพันสองร้อย นะจ้ะตามด้วยหลวงพ่อกวยอ่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อกวยนะพี่นะถ้าจำไม่ผิดต้องเป็นหลวงพ่อกวยแน่ๆเลย นี่จ้ะพี่ มีรอยจานอักขระชัดเจนแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่จ้ะ สองพันสองร้อย เช่นกันจ้ะพี่ สองพันสองร้อย เช่นกันนะจ๊ะพี่เหรียญนี้ สองพันสองร้อย เช่นกันจ้ะพี่จ๋า สองพันสองร้อย จ้าน้ำเต้าจ้ะพี่งานะจ๊ะพี่ น้ำเต้าหลวงปู่บุญจ้ะพี่เลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยจ้ะพี่เป็นงานะจ๊ะพี่เป็นงานะเลี่ยมเงินมานะคะพี่ค่ะ นี่จ้ะ พี่ชมใกล้ๆเลยนะคะพี่ น้ำเต้าดูดซับนะคะพี่เลี่ยมเงินโบราณมาแบบนี้เลยขึ้นลายสวยงามมากค่ะพี่ค่ะ สองพันสองร้อย เช่นกันข้างในเป็นงานะคะพี่ ข้างในเป็นงานะคะพี่คะ ข้างในเป็นงานะจ้ะพี่ นี่งาอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ สวยงามมากค่ะ สองพันสองร้อย นะจ๊ะพี่จ้าสำหรับ อี พี นี้นะคะฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดด้วยนะคะพี่จะไม่พลาดเวลานัดทำคลิปนะคะพี่ต่อมานะคะพี่เหลือหนึ่งสองชิ้นจ้ะนี่กริดจ้ะพี่กริดเป็นหนุมานเนื้อทองฝาบาทนะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขานี่เป็นเนื้อทองฝาบาทนะความยาวนัดวัดให้นะจ๊ะพี่ยาวที่ทั้งหมดเลยนะคะพี่ที่เก้านิ้วจ้ะพี่ยาวที่เก้านิ้วด้วยกันนะจ๊ะพี่ความยาวอยู่เก้านิ้วเลยเป็นกริดหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่นี่หนุมานจับเข่านะคะพี่เป็นของหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่นี่ชิ้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่จ๋า จ้ะพี่นี่ชัดเจนไหมค่ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะจ๊ะพี่ชิ้นนี้ หนึ่งพันสองร้อย นะเป็นทองฝาบาทนะคะพี่ขา หนึ่งพันสองร้อย นะจ๊ะตามด้วยนี่จ้ะพี่ชิ้นสุดท้ายแล้วกะลาจ้ะพี่ กะลาตาเดียวนะจ๊ะพี่เป็นราหูอมจันทร์นะจ๊ะพี่ มียันอักขระชัดเจนมากเลยแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่ เป็นราหูอมจันทร์แบบนี้นะจ๊ะพี่ แป๊บนึงนะนี่กลับหัวจ้ะพี่นี่จ้ะเป็นของทนสิทธิ์นะพี่เนาะนี่มีไว้บูชาเป็นกะลาตาเดียวพี่เห็นไหมเป็นของหลวงพ่อน้อยนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะพี่ลูกโตๆแบบนี้เลยจ้ะเท่ากะลาแหละจ้ะพี่แต่นี่เป็นกะลาตาเดียวนะพี่เนาะเป็นของมงคลนะพี่นี่ แกะเป็นราหูนะจ๊ะพี่ของหลวงพ่อน้อยนะจ๊ะพี่หน้าเป็นแบบนี้มีรอยจานแบบนี้อักขระชัดเจนเลยจ้ะพี่จะสำหรับลูกนี้นะจ๊ะกะลาตาเดียวลูกนี้ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่ถือว่าคุ้มมากเลยนะจ๊ะพี่นี่พี่ดูเลย เป็นแบบนี้เลยปลุกเสกมาเรียบร้อยจ้ะพี่สำหรับ อี พี นี้นะจ๊ะพี่ฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือให้นัดหน่อยนะจ๊ะเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาที่นัดทำคลิปนะคะ อี พี นี้นะคะพี่ต้องกราบขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ